แล้วก็เดินไปนะครับ
เฮ้ย
เอาละ
อันนั้นแมงป่องสกอร์เปียนปะวะ
เอาดีเอาดี
เออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเราเข้าไปดูดีกว่าเขาอาจจะมีน้ำขายด้วย
เฮ้ยจริงด้วยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยดีกว่า
เออไปเนี่ยเขามีลูกค้าเขาก็ รับนั่งระบายสีอยู่ปะ
โอเคปะ
เจ้าของร้านเขาไปไหน
เจ้าของร้านไม่อยู่เหรอโอเค
ไม่แน่ใจเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเดินเข้ามาเลย เฮ้ยนี่มันสกอร์เปียนของจริงเดี๋ยวเราปิดประตูก่อน
โอเค
ใกล้มากเลยตอนนี้
อุ้ยของญี่ปุ่นด้วยเนี่ยมีเงินเยนด้วย
ว้าวเอาดี เฮ้ย โหของแท้ว่ะปิ้น
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยนะครับมานะครับวันนี้เราก็ได้จัดมาแล้วกับแบงป่องสกอร์เปียนนั่นแหละ
US 14
ใช่เป็น Beyblade X ทาราโทมี่นะครับ
ครับ อันนี้เป็น
แล้วก็วันนี้ก็ได้แขกผู้รับเชิญเป็นปิ้นหรือผมเป็นแขกผู้รับเชิญเพราะผมมาร้านเขานะครับก็เป็น collab กันนะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะมา unbox ด้วยกันด้วยนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันก่อนนะครับ ก็เบสแล้วก็มันจะมีเป็นเบส
ของสกอร์เปียนครับแล้วก็เป็น
ใช่
ราเชส070
ratchet 06โอเคแล้วก็ให้ที่ชุดมาด้วยครับ
แล้วก็บิดแซดครับ ที่ชูแต่เป็นสายยาวเหมือนของซามูไร
ใช่ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยครับอ้าวอย่าเพิ่ง ลืมอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสาย
อ๋อ
balance หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ balance บวกโจมตี
น่าจะเป็นสาย balance นะครับใช่
ครับเพราะว่าเบสมันสามารถขยับเป็นเปลี่ยนเป็นโจมตีกับ balance ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลย
โอเค
นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยโอเค
เสกคัตเตอร์มาแล้ว
คัตเตอร์แล้วก็ตามสภาพนั่นแหละโอเคครับก็เป็นสีสันของรายการ
กล่องตรงมุมเจ้าจะ
โดนหิมะ
โดนหิมะห้อยหิ้วมาจากญี่ปุ่นครับ
<laughs> มาจาก ใช่ครับ
แต่หิ้วกันมาจากญี่ปุ่นนะครับ
โอเค
แล้วเราจะไม่เห็นโค้ดนะครับ
ก็ระวังใช้ก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่าเป็นของมีคมโอเคแล้วก็กัด
ครับ โอเค
มาแล้วโอเค
โอเค
ออกมาก็จะเป็น
เดี๋ยวเราต้องเอาออกมาก่อน
ไง เจอแต่กล่องใบ
นี่
ท่านแน่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้
แล้วก็อันนี้ไม่ต้องตัดนะครับ
ใช่
โอ้ ไม่ต้องตัดนั่นแหละ
ใช่ครับแกะเลย
โอเคเอา
อะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงครับโอเค
มันได้แล้วโอเค
ได้ละโอ้โหแยกมาเลยนะนี่ครับก็จะเป็น
นี่ครับ วิ่ง สายชูแบบซามูไร
ก็ สายชุดแบบซามูไรเดี๋ยวเรามาเริ่ม
คนละสี
เดี๋ยวเรามารีวิวชิ้นส่วนแต่ละอันกันเลยครับฟึบแล้วก็จะได้มาเป็นเบส
เบสสกอร์เปียนนะครับแล้วก็
โอเค แล้วก็
ratchet 070และบิดแซด
ratchet โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเป็น เบสของสกอร์เปียนก่อนกันเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Beyblade X แล้วก็ ratchet ที่เขาจะให้มาก็จะเป็น070นะครับ โอเคแล้วก็บิด
เป็นบิดแซด
Z โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ โอเค
ขอบ070เข้าไปชวิง
ฟึบใส่
และบิดแซด
แล้วก็รวมกันกลายเป็นสกอร์เปีย
สกอร์เปียน
โอเคนะครับ ก็เป็น
เดี๋ยวเราจะเปิดโหมด ป้องกันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเอาโจมตีก่อนมันจะใส่ไม่ได้นะครับ
ใช่
นี่ก็จะเป็นที่ชูดของเขา เป็นที่ชูด Beyblade X รูป Beyblade X เลยเขียนว่า Beyblade X แต่ว่าเป็นสีทองเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ที่ชูดเหมือนซามูไรที่บอกไปก็เป็นสีเหลืองยาวเหมือนกันครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถนำมาแข่งขันได้นะครับเพราะว่าเพิ่งออกมานะครับแล้วก็ น่าจะเป็น meta ตัวใหม่แล้วน่าจะโคตรเก่งเลยเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของมันก่อนกันเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบสก่อนนะครับ อยากรู้เหมือนกันน้ำหนักเท่าไหร่ 39.8
39.8 เกือบ40นะครับโอ้โห ยังหนักอ่ะ
โคตรหนัก
สุดยอด
แล้วก็จะเป็น ratchet
รัชเชตจะหนักเท่าไหร่
7 กรัมว่าเป็น ratchet ที่หนักมากตอนนี้
7 กรัม 7 กรัม ใช้ระบิด
บิด 2.5 โอเค
2.5 โอ้
โคตรหนักเลยนะครับกับสกอร์เปียนตัวนี้
ครับ
แล้วก็จะเป็นสกอร์เปียนกับวีลอสนะครับโอเคสกอร์เปียนก็จะใส่เป็น 070 แล้วก็บิด V โอเค นี่เลยครับ เอา เดี๋ยวเราเช็คบิดอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับโอเคมาแล้ว Ready set ครับ 3 2 1 go
โอ้ยเบิร์ดเลย
ปึ๊บแล้วก็จะเป็นสกอร์เปียนนะครับ stock combo ที่เราเห็นเป็นเมื่อกี้เลยนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นใช้เป็น
360บิดเลเวล
จะดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ซื้อมาในราคา506 บาท
506 บาท
แล้วถ้าเป็นเงินเยนก็จะเป็น 2,200 เยนนะครับ
2,200 เยนครับ
แล้วก็1เยนเท่ากับ 0.23 บาทนะครับก็จะเท่ากับ506 บาท โอเคแล้วก็วันนี้เราได้มาถ่ายที่ร้าน
คาเฟ่ปิ้นครับ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่ตรงคุณาพัฒน์ครับ แล้วก็แถวแถวบางบัวทอง4 ครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบขอบคุณครับ